สวัสดีครับ พบกับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้มาพบกับก๊อตอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีเมนูนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับมากๆในในประเทศไทยมาฝากกันนะครับ จริงๆแล้วเมนูนี้นะครับมาจากทางยุโรปนะครับ ชื่อว่าเมนูสตูซีฟู้ดผักรวมนะครับ รับรองได้ว่าเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ถูกปากคุณผู้ชมแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ สำหรับส่วนผสมของเมนูสตูซีฟู้ดผักรวมนะครับ เราจะมาดูในส่วนผสมของซุปกันก่อนนะครับ อย่างแรกครับผมน้ำสต๊อกครับ มันฝรั่ง แครอท หอมหัวใหญ่ ขึ้นช่ายฝรั่ง เห็ดครับผม เนยจืด ใบกระวาน ผงปาปริก้า ผงพริกคาเยน ผงกระเทียม ใบโรสแมรี่ กานพลู เกลือ แล้วก็พริกไทยครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเนื้อสัตว์กันนะครับ สำหรับส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะมีเป็นกุ้งครับผม ปลาหมึกครับ ปลากระพง แล้วก็แป้งสำหรับปลากระพงนะครับ ถ้าส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูสตูซีฟู้ดผักรวมนะครับ อย่างแรกที่ผมต้องทำก็คือการทอดปลาก่อน เนื่องจากว่าผมไม่ต้องการให้ปลากระพงนะครับ แตกในขณะที่เราเอามาผสมกับสตูนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอทอดปลาก่อน ง่ายๆครับผม ผมก็ใช้เนื้อปลากระพงนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับผมคลุกกับแป้งนะครับ เราก็นำลงทอดนะครับผมง่ายมากเลย ข้อควรระวังนะครับ ก็ตรงเรื่องของอุณหภูมินะครับ อย่าใช้ไฟแรงมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาสทำให้ แป้งที่เคลือบปลาอยู่เนี่ยไหม้ได้ สีก็จะไม่สวยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำมันของผมก็ได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มทอด ปลาเลย นะครับ สังเกตดูจากน้ำมันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทอดปลานะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในการทอดปลาทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูพร้อมๆกันครับ ครับแล้วตอนนี้ปลาของผมก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีสีเหลืองทองสวยงามนะครับตอนนี้ผมก็จะเริ่มลงมือทำสตูเลยครับผมวิธีการนะครับก็ ตั้งหม้อนะครับให้ให้ร้อนระดับหนึ่งนะครับอย่าร้อนมากนะครับผมก็จะใส่น้ำมันลงไปนะครับ สังเกตน้ำมันนะครับถ้าเกิดน้ำมันที่เริ่มร้อนแล้วนะครับเขาจะเคลื่อนตัวค่อนข้างไวนะครับไม่ต้องรอให้ควันขึ้นนะครับผมก็จะใส่พวกผักลงไปเลยนะครับผม ผักสามอย่างแรกนะครับจะมีหอมใหญ่นะครับแครอทแล้วก็เซลเลอรี่นะครับหรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เมียปัวนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสคือเครื่องที่ใช้ทำพวกสตูสต๊อกหรือว่าซอสนะครับ หลังจากใส่เมียปัวลงไปนะครับผมจะใส่ใบกระวานครับผมใส่ลงไปเลย กานพลูครับ แล้วก็โรสแมรี่ครับผม สาเหตุที่ต้องใส่เครื่องเทศลงไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องการให้เครื่องเทศเนี่ยได้รับความร้อนนะครับกลิ่นของเขาจะค่อนข้างดีขึ้นมา ตอนนี้ก็แค่ผัดนะครับให้โดนไฟทั่วถึงนะครับ ค่อยๆผัดนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าเครื่องเทศของเราเนี่ยจะเป็นชิ้นค่อนข้างเล็กนะครับถ้าเกิดไฟแรงมากเนี่ยเขาจะไหม้ ผมก็จะผัดไปเรื่อยๆโดยใช้ไฟอ่อนนะครับ สังเกตได้ว่าผักของเราบางส่วนนะครับจะเริ่มมีสีแล้วนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผมต้องการให้ผักพวกนี้นะครับโดนความร้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเขาจะเปลี่ยนสถานะจากแป้งนะครับเป็นน้ำตาลทำให้อาหารของเราเนี่ยมีความหวานมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผักของผมก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับผมก็จะใส่ตัว น้ำสต๊อกนะครับลงไปเลย ตามด้วยมันฝรั่งพร้อมกับน้ำของมันฝรั่งได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับใส่ปาปริก้าครับผม ผงกระเทียม แล้วก็พริกคาเยนนะครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันครับผม จะเห็นได้ว่าสีของตัวน้ำนะครับจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนไปตามสีของเครื่องเทศนะครับเราก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ จนถึงตอนนี้นะครับผมก็จะเพิ่มไฟนะครับเป็นไฟแรงนะครับเพื่อให้น้ำเดือดนะครับพอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บผมก็จะหรี่เหลือไฟกลางนะครับแล้วก็จะเคี่ยวต่อสักประมาณสิบห้านาทีนะครับให้ผักเริ่มนิ่มก่อนที่จะใส่ซีฟู้ดลงไปนะครับผมเดี๋ยวรอให้น้ำของผมเดือดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้น้ำของผมก็เดือดแล้วนะครับแล้วก็ตัวผักเนี่ยเริ่มจะสุกแล้วนะครับผมขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับก่อนที่จะปรุงรสนะครับผม รสชาติก็เริ่มที่จะมีความหวานอ่อนๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศรสเผ็ดของเครื่องเทศตอนนี้ผมจะใส่เห็ดลงไปนะครับวันนี้ใช้เห็ดแชมปิญองนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกเห็ดอะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมชอบนะฮะชิเมจิก็ได้อะไรก็ได้นะครับ หลังจากใส่เห็ดนะครับผมก็จะใส่กุ้งลงไปนะครับ เหตุผลที่ใส่พวกซีฟู้ดทีหลังนะครับเพราะผมไม่ต้องการจะทิ้งซีฟู้ดเอาไว้ในน้ำร้อนนานนะครับเนื่องจากว่าเนื้อเขาจะแห้งนะครับเราก็จะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นต้องการให้โดนความร้อนนิดเดียวนะครับผม ความหวานจะได้เพิ่มขึ้นจากตัวซีฟู้ดพวกนี้แหละครับ ตอนนี้ผมก็จะปรุงรสเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับ จากนั้นนะครับผมก็จะรอนะครับรอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะครับแล้วผมก็จะใส่เนยจืดลงไปครับผม ตอนนี้น้ำสตูของผมก็เดือดแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมจะใส่คือเนยจืดนะครับ เมื่อใส่เนยจืดลงไปแล้วนะครับผมจะใช้การเขย่านะครับเขย่าตัวหม้อนะครับ จะพยายามใช้ตัวไม้พายน้อยที่สุดนะครับ เหตุผลที่เลือกใส่เนยจืดลงไปเนื่องจากว่าผมต้องการให้น้ำของสตูเนี่ยมีความข้นนะครับมีกลิ่นและก็รสที่ดียิ่งขึ้น นะครับผม การที่เราใช้อุปกรณ์ในการคนเนยจืดกับของเหลวเนี่ยทำให้ไขมันกับของเหลวเนี่ยแยกชั้นกันได้อย่างง่ายนะครับเพราะฉะนั้นใช้การเขย่าภาชนะเอาดีกว่า ตอนนี้เนยของผมละลายเสร็จแล้วนะครับผมก็จะปิดไฟนะครับคุณผู้ชมจากนั้นนะครับก็จะใส่ตัว ปลากระพงทอดนะครับลงไป คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าการใส่ปลากระพงทอดลงไปในครั้งนี้เนื้อไม่แตกแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเราทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ผมก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูสตูซีฟู้ดผักรวมนะครับเดี๋ยวเรานำไปลงจานพร้อมกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็จะนำตัวสตูนะครับผมมาลงจานนะครับ ก็ลงจานได้ตามใจชอบเลยนะครับ เรียงตามความสวยงามครับผม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูสตูซีฟู้ดผักรวมนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าชมที่เว็บไซต์ของเรานะครับ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ